สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าของที่จับต้องไม่ได้ในโลกดิจิทัลเนี่ยเขาตีราคากันยังไง นี่แหละครับคือปริศนาใหญ่ที่เราจะมาหาคำตอบกันในวันนี้ เป็นคำถามที่บอกเลยว่าปวดหัวกันทั้งวงการ ไม่ว่าจะเป็นนักลงทุน นักพัฒนาหรือว่านักเศรษฐศาสตร์ โอเคครับ มาเริ่มกันที่คำถามหลักเลย1บิตคอยน์เนี่ยมีมูลค่าจริง ๆ เท่าไหร่กันแน่ ไม่ใช่แค่ราคาที่เห็นวิ่งขึ้น วิ่งลงบนกระดานเทรดนะครับ แต่หมายถึงมูลค่าที่แท้จริงของมันเลย แล้วจะบอกว่าคำตอบของคำถามนี้มันซับซ้อนกว่าที่เราคิดกันเยอะเลยแหละครับ และนี่แหละครับเหตุผลว่าทำไมมันถึงตอบยากนัก ดูสิครับ กราฟราคาเนี่ยมันเหวี่ยงซะ ขึ้นสุดลงสุดแบบนี้เป็นเรื่องปกติของบิตคอยน์เลย แล้วไอ้ความผันผวนแบบสุดขั้วนี่แหละครับ ที่ทำให้การจะหามูลค่าที่นิ่ง ๆ สักตัวเนี่ย มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เอาละครับ เรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่า ใน part แรกนี้เราจะมาลองสวมบทเป็นนักสืบกันดูนะครับ ว่าคนในวงการเขาพยายามจะหามูลค่าของบิตคอยน์กันด้วยวิธีไหนบ้าง คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าสิ่งแรกที่เราต้องเข้าใจเลยก็คือ ในโลกการเงินเนี่ยยังไม่มีข้อสรุปที่ทุกคนยอมรับเป็นหนึ่งเดียวกันเลยนะ ว่าจะตีมูลค่าคริปโตยังไงดี สิ่งที่มีอยู่ตอนนี้ก็คือทฤษฎีต่างๆ ที่เหมือนกับว่าแข่งกันอธิบายว่ามูลค่าจริง ๆ ของมันมาจากไหนกันแน่ มาดูกันที่ทฤษฎีแรกครับ เขาเรียกว่าความขาดแคลนในโลกดิจิทัล ไอเดียมันง่ายๆเลยครับ คือเขามองว่ามูลค่าของบิตคอยน์เนี่ยมันมาจากความที่มันมีจำกัด เหมือนทองคำเป๊ะเลย เพราะอะไร เพราะบิตคอยน์ถูกกำหนดไว้แล้วว่าจะมีแค่ 21 ล้านเหรียญบนโลกนี้เท่านั้น หมดแล้วหมดเลยสร้างเพิ่มไม่ได้อีกแล้ว ต่อมาทฤษฎีที่ 2 ครับ อันนี้เรียกว่าผลกระทบของเครือข่าย เอาแบบเข้าใจง่าย ๆ เลยก็คือ ยิ่งมีคนเข้ามาใช้เยอะเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งมีค่ามากขึ้นเท่านั้น คิดภาพตามง่ายๆ ก็เหมือนโซเชียลมีเดียแหละครับ ถ้ามีคนเล่นอยู่คนเดียว มันก็ไม่มีค่าอะไรใช่ไหมครับ และทฤษฎีสุดท้ายครับ ทฤษฎีที่ 3 อันนี้จะมองที่การใช้งานจริงบนเชน คือแนวคิดนี้จะไม่สนว่ามันหายากไหม หรือคนใช้เยอะแค่ไหน แต่จะไปโฟกัสที่ว่าแล้วมันถูกใช้ทำธุรกรรมจริง ๆ มากน้อยแค่ไหนต่างหาก พูดง่ายๆก็คือ มูลค่ามันขึ้นอยู่กับว่ามีการโอนย้ายเงิน ผ่านเครือข่ายของมันคึกคักแค่ไหนนั่นเองครับ พอเห็น 3 ทฤษฎีนี้แล้ว มันก็เลยเกิดเป็นคำถามใหญ่ขึ้นมาว่า ตกลงแล้วบิตคอยน์มันมีค่าเพราะอะไรกันแน่ เพราะมันหายากเหมือนเพชร หรือเพราะมันถูกใช้อย่างแพร่หลายเหมือนอินเทอร์เน็ต นี่แหละครับคือประเด็นหลักที่คนในวงการยังหาข้อสรุปกันไม่ได้เลย แต่เดี๋ยวก่อนครับ เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้น มันมีอะไรที่ซับซ้อนไปกว่านั้นอีก คือถึงแม้ว่าทฤษฎีมันจะดูขัดกันไปมาใช่ไหมครับ แต่เชื่อไหมว่ามันมีบางโมเดล อย่างกฎของออตลิสโกเนตเนี่ย ที่ค่ามันดันวิ่งตามราคาบิตคอยน์ได้แบบเป๊ะมาก มีความสัมพันธ์กันสูงถึง 0.96 เลยทีเดียว เรื่องนี้ยิ่งทำให้ปริศนาการตีมูลค่ามันซับซ้อนเข้าไปใหญ่เลยครับ ทีนี้ลองคิดภาพตามนะครับ ถ้าเราไม่ได้มองแค่การตีมูลค่าสินทรัพย์ตัวเดียวล่ะ แต่ถ้าเราจะสร้างองค์กรทั้งองค์กรขึ้นมาบนบล็อกเชนเลยล่ะจะเป็นยังไง นี่แหละครับคือจุดเปลี่ยนที่จะพาเราไปเจอกับความท้าทายที่ใหญ่ขึ้นไปอีกระดับ ครับ เรากำลังจะพูดถึงเรื่องของ DAO หรือชื่อเต็มๆ ก็คือองค์กรอัตโนมัติแบบกระจายศูนย์ มันคือความพยายามที่จะสร้างรูปแบบการปกครององค์กรแบบที่ไม่มีเจ้านาย ไม่มี CEO ไม่มีศูนย์กลางอำนาจเลย แล้ว DAO มันคืออะไรกันแน่ เอาแบบง่ายที่สุดเลยนะครับ มันคือองค์กรที่ไม่ได้มีใครคนใดคนหนึ่งเป็นเจ้าของ แต่ขับเคลื่อนโดยชุมชนครับ ไม่มีบอร์ดบริหาร ไม่มีผู้จัดการ ทุกอย่างมันรันไปตามกฎที่ถูกโปรแกรมไว้ ซึ่งไอ้โปรแกรมที่ว่านี้เราเรียกว่า Smart Contracts นั่นเอง จริง ๆ แล้วแนวคิดเนี้ยมีมาสักพักแล้วนะครับ ย้อนกลับไปตั้งแต่ปี 2014 เลย วิตาลิก บูเตริน คนที่สร้าง Ethereum นี่แหละครับ เคยพูดถึงมันไว้ว่า มันคือแนวทางใหม่ของการกำกับดูแลกิจการ ซึ่งก็เป็นการบอกใบ้ว่า เฮ้ย เจ้า DAO เนี่ย มันมีศักยภาพที่จะเปลี่ยนโลกได้มากกว่าแค่เรื่องเงินเงินทองทองนะ แต่การที่จะสร้างองค์กรแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยมันไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะเกิดขึ้นมาได้เลยนะครับ มันเป็นกระบวนการที่ต้องค่อยๆทำไปทีละสเต็ป เริ่มจากช่วงแรกที่ทีมผู้ก่อตั้งยังคุมเกมอยู่ พอเข้าสู่ขั้นที่ 2 ก็จะเริ่มเปิดให้ชุมชน หรือคนถือโทเค็นเข้ามามีส่วนร่วมในการโหวตตัดสินใจมากขึ้น และสุดท้ายเป้าหมายสูงสุดก็คือ ทีมผู้ก่อตั้งจะปล่อยมือ แล้วก็มอบอำนาจทั้งหมดให้ DAO บริหารตัวเองได้อย่างสมบูรณ์ แล้วเขาโหวตเรื่องอะไรกันบ้างใน DAO ก็มีหลายระดับเลยครับ ตั้งแต่เรื่องใหญ่ ๆ อย่างการเข้าไปแก้โค้ดหลักของโปรเจกต์ เช่น ไปอัปเดต Smart Contract ไปจนถึงเรื่องที่เหมือนเป็นการหยั่งเสียงชุมชน อย่างเช่นเรามาเปลี่ยนชื่อ DAO กันดีไหม หรือเรื่องที่สำคัญมาก ๆ อย่างการเปลี่ยนกฎกติกาขององค์กร เช่น ไปแก้กฎการโหวตอะไรแบบนี้ครับ โอเคครับ ถึงตรงนี้เราเห็นภาพเรื่องการตีมูลค่าสินทรัพย์แล้วก็เรื่องการบริหารองค์กรแบบใหม่แล้ว ทีนี้เราลองถอยออกมาดูภาพที่ใหญ่ขึ้นไปอีก เพื่อจะเชื่อมโยงจิ๊กซอว์2ชิ้นนี้เข้าด้วยกันกับสิ่งที่เรียกว่า DeFi หรือการเงินแบบกระจายศูนย์ ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันคือการทดลองครั้งใหญ่ที่มีเดิมพันสูงมากๆครับ จะเห็นได้ว่าไอ้ปริศนา2เรื่องที่เราคุยกันมาเนี่ย ทั้งเรื่องการตีมูลค่าสินทรัพย์กับเรื่องการบริหารองค์กรแบบ DAO จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่เรื่องที่แยกจากกันเลยนะครับ แต่มันคือ 2 ความท้าทายที่เป็นหัวใจสำคัญ ของการทดลองสร้างระบบการเงินแบบใหม่ขึ้นมาทั้งระบบเลย และ DeFi มันคืออะไร เป้าหมายของมันก็คือการสร้างระบบการเงินที่ใครๆก็เข้าถึงได้ครับ และที่สำคัญคือเราไม่ต้องไปพึ่งพาหรือไว้วางใจตัวกลางอย่างธนาคาร หรือสถาบันการเงินแบบที่เราคุ้นเคยกันอีกต่อไป เพราะฉะนั้นถ้าเราจะสร้างโลกของ DeFi ขึ้นมาได้เนี่ย มันก็ต้องมีส่วนประกอบพื้นฐานพวกนี้แหละครับ ก็คือมีสินทรัพย์คริปโตอย่าง Bitcoin มีองค์กรแบบกระจายศูนย์อย่าง DAO มาบริหารจัดการ แล้วก็มี Smart Contracts เป็นโค้ดที่คอยรันทุกอย่างให้เป็นไปโดยอัตโนมัติ ทั้งหมดนี้ทำงานร่วมกันเป็นระบบนิเวศเลย แล้วก็อย่างที่บอกว่าเดิมพันมันสูง มันสูงขนาดไหน ลองดูตัวเลขนี้สิครับ 13.8 พันล้านดอลลาร์ นี่คือมูลค่าเงินในคลังของ DAO ชั้นนำแค่ 200 แห่ง รวมกันเท่านั้นนะครับ ย้ำว่าแค่ 200 แห่ง เห็นภาพเลยใช่ไหมครับว่าเงินที่หมุนเวียนอยู่ในการทดลองนี้มันมหาศาลขนาดไหน ภาพนี้มันสรุปหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดได้ดีเลยครับ มันคือความขัดแย้งกันในตัว คือด้านหนึ่งเรามีสินทรัพย์ที่เสี่ยงสูงปรี๊ดผันผวนสุดๆ แต่อีกด้านหนึ่งเราก็มีความพยายามที่จะสร้างกฎระเบียบ สร้างโครงสร้างขึ้นมาควบคุมมัน ผ่านองค์กรรูปแบบใหม่อย่าง DAO สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามที่น่าคิดมากๆครับ ซึ่งมันสรุปทั้งโอกาสและความเสี่ยงของ DeFi ได้ในคำถามเดียวเลย นั่นก็คือสิ่งที่เรากำลังสร้างกันอยู่นี้ มันคือระบบการเงินที่เปิดกว้างและดีขึ้นสำหรับทุกคนจริง ๆ หรือมันเป็นแค่การสร้างความวุ่นวายที่ไร้การควบคุมรูปแบบใหม่ขึ้นมากันแน่ อนาคตของเรื่องนี้จะเป็นยังไง ก็คงเป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไปครับ